PangponJs
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง PangponJs นะคะ คลิปนี้นะคะก็อยู่กับคลิปชีวิตเด็กหอ 1 วันนะคะของปอนว่า 1 วันในการอยู่หอเนี่ยเราทำอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเราก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เราไม่ได้อาบน้ำ <laughs> ทุกคนมีใครเป็นเหมือนปอนบ้างปะเป็นคนที่ขี้เกียจอาบน้ำตอนเช้ามากๆแบบ แต่ว่าเราจะไม่อาบน้ำตอนเช้าเฉพาะเวลาที่เราอ่ะอยู่หอคนเดียวนะ แบบวันเนี้ยเราอยู่หอเราไม่ได้ออกไปเรียน เราไม่ได้ออกไปทำงาน เราไม่ได้ออกไปแบบพบปะผู้คนน่ะ เราก็ไม่ต้องอาบก็ได้นะ อันนี้มันคือความคิดของปอน คือแบบเราไม่ได้เจอใครอ่ะ เราอยู่แค่คนเดียวอ่ะเราก็ไม่อาบน้ำเลย แต่วันไหนที่เราแบบต้องออกไปเรียน ต้องออกไปเจอผู้คนไปทำงานอะไรอย่างนี้เราอาบนะคะ ทุกคน ก่อนที่เราจะมาทำอาหารเช้ากินกันนะคะ คือปอนอะเหมือนเห็นคอมเมนต์นะคะ มีน้องบางคนเนี่ยถามว่าปอนเนี่ยใช้ชีวิตอยู่หอยังไงนะคะ เวลาซักผ้าซักผ้ายังไง ซักมือหรือซักเครื่องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราอาจจะไปซักผ้ากันก่อนเนาะ คือห้องปอนอะอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ก็จะเป็นทิศที่แสงอาทิตย์เนี่ยจะเข้ามาตอนเช้านะ ทุกคนเห็นปะคือแบบตรงผ้าม่านนะก็คือนั่นก็คือแสงอาทิตย์นะคะก็แบบห้องปอนจะแบบแสงอาทิตย์จะเข้าตอนเช้าเนาะ ปอนก็เลยอ่ะจะชอบซักผ้าตอนเช้าก่อนกินข้าวเช้ามากกว่าเนาะ พอกินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็ลงไปเอาผ้ามาตากประมาณนี้นะคะ คือถ้าเกิดเราซักผ้าตอนเย็นนะผ้ามันจะไม่แห้ง เพราะว่าเราอ่ะไม่ได้อยู่ทางฝั่งทิศตะวันตกเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะแดดมันก็จะไม่เข้ามานั่นเอง ก่อนที่เราจะเอาผ้าไปซักกันนะคะ ก็คือเราจะต้องแยกผ้าก่อนเนาะ คือผ้าบางชิ้นเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาไปใส่เครื่องซักผ้าได้เนาะ เช่นกระโปรงนะคะ กระโปรงพีทอันนี้ก็คือแบบถ้าเกิดเราไปปั่นเครื่องมันจะทำให้กลีบแตกใช่ไหม แล้วก็ผ้าขาวกับผ้าสีนะคะ อย่างเช่นเสื้อนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็จะซักมือนะคะ ส่วนมาก เพราะว่าเราไม่ค่อยอยากเอาไปปั่นแห้ง เพราะเราไม่รู้ว่าเสื้อตัวไหนของเราเนี่ยสีมันจะตกใส่ หรือว่าบางทีเอาไปปั่นแห้งอ่ะมันจะเป็นขุยอะไรอย่างนี้เนาะ เราก็เลยต้องแยกผ้า แล้วเราก็จะแยกชุดชั้นในนะคะ ใส่ตะข่ายแบบนี้นะคะ เพื่อให้แบบชุดชั้นในเราเนี่ยไม่เสียทรงเนาะ ทุกคนก็เดี๋ยวหลังซักผ้าเสร็จนะคะ เราก็จะเอาขวดน้ำนะคะ ไปกรอกน้ำนั่นเอง เราคิดว่าการอยู่หอเนี่ยคือเราจะต้องมีเหรียญนะคะ นั่นก็คือพวกเหรียญ5เหรียญ10แล้วก็เหรียญบาทนะคะ เหรียญ5เหรียญ10เนี่ยเอาไว้หยอดเครื่องซักผ้า ส่วนเหรียญบาทเนี่ยเราจะเอาไว้กดน้ำนะคะ ก็1บาทเนี่ยได้1ลิตรเลยนะ เพราะฉะนั้นจงเก็บเหรียญเอาไว้นะคะ กลับมาถึงหอแล้วนะคะ ก็ทุกคนที่แรกอะเราคิดว่าเราจะมาทำอาหารเช้ากินเองใช่ไหม แต่ว่าพอเราเอาผ้าไปปั่นในเครื่องเสร็จ เราหิวทุกคน เราก็เลยแวะซื้อของกินมากินเองเลย นี่เราได้ซุกี้ไก่มากินนะคะ อันนี้คือแบบของโปรดมาก แล้วยิ่งแบบร้านซุกี้ร้านไหนที่เขาแบบให้เห็ดเข็มทองมาด้วยอะคือเราชอบมากๆ เราชอบกินเห็ดเข็มทองนะคะ นี่ทุกคนเห็นปะ คือเราชอบร้านซุกี้ที่เขาให้เห็ดเข็มทองมาอย่างเงี้ย คือแบบมันเยี่ยมยอดมาก ก็คือโต๊ะกินข้าวกับโต๊ะทำงานเราก็จะเป็นโต๊ะเดียวกันเลยนะคะ คือปอนอะชอบหาอะไรดูนะคะ ระหว่างแบบกินข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ปะ คือถ้าเกิดเราไม่มีอะไรดูอะเรากินข้าวอย่างเดียว เรากินอาหารเฉยๆอะเรารู้สึกว่าเรากินไม่อร่อยอะเราต้องหาดูคลิปดูละครไปด้วยดูซีรีส์ไปด้วยอะทุกคน มีใครเป็นเหมือนปอนปะ ทุกคนกินเสร็จแล้วนะคะ ก็ พอเรากินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนั่งเล่นเรื่อยๆนะคะ นั่งรออาหารย่อยเนาะแล้วก็จับเวลานะคะรอซักผ้าตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปเอาผ้ามาตากกัน ทุกคนช็อกโกแลตอันนี้คืออร่อยมากเลยอะมันเป็นบราวนี่ อันเล็กๆนะคะ แล้วคือแบบ เข้มข้นมาก รสชาติก็คือแบบอร่อยมาก เข้มข้นมากนะคะ เราชอบกินมากเลย ทุกคนได้เวลาไปเอาผ้ากันแล้วนะคะ ก็เราเนี่ยจะจับเวลา1ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็จะลงไปเอาผ้ากัน งั้นเดี๋ยวปอนขอตัวลงไปเอาผ้ามาตากก่อนนะ พอเราตากผ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งอยู่ตรงโต๊ะทำงานสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อดูตารางงานนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราว่างนะคะ เราไม่มีงานอะไรที่จะต้องทำเนาะ เพราะว่าเราเคลียร์งานหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาคิดคอนเทนต์นะคะ แล้วก็ตรวจสอบความเรียบร้อยของวิดีโอในช่องเรานะคะ แล้วก็ตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยเนาะ เห็นถามกันเข้ามาเยอะนะคะว่าปอนเนี่ยใช้แอปไหนในการตัดต่อภาพแล้วก็วิดีโอลง YouTube เนาะ หลักๆเนี่ยปอนจะใช้อยู่ 3 แอปนะคะ ก็จะมีแอป KineMaster VLLO นะคะ แล้วก็ Luma Fusion ก็ส่วนใหญ่เนี่ยปอนจะใช้ KineMaster นะคะ คลิปไหนเนี่ยที่เราจะต้องตัดพื้นหลังนะคะ หรือว่าใช้ Green Screen ปอนก็จะใช้เป็น Luma Fusion นะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้แค่ KineMaster กับ VLLO เนาะ ส่วนปกคลิปนะคะ ปกคลิปปอนก็จะใช้หลักๆอยู่ 3 แอปเหมือนกัน นั่นก็จะมีแอป Magic Eraser นะคะ แล้วก็แอป PicsArt แล้วก็ Phonto นะคะ Phonto หรือ Fonto นี่แหละ แล้วก็แอปแต่งรูปลง IG นะคะ หรือว่าแต่งรูปภาพทั่วไปเนี่ย ปอนก็จะใช้เป็นแอป Foodie เนาะ แล้วก็แอป VSCO นั่นเอง ทุกคนจะสังเกตนะคะว่าปอนเนี่ยจะชอบทำงานบนเตียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดคลิปนะคะ ดูละครดูทีวีนะคะ หรือว่าเราจะทำงานอะไรเนี่ย เราก็จะชอบทำบนเตียงมากกว่าบนโต๊ะทำงานนะคะ เหมือนโต๊ะทำงานปอนเนี่ยมีเอาไว้กินข้าวนะคะ แล้วก็มีเอาไว้แบบนั่งเขียนงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ว่าโต๊ะทำงานส่วนใหญ่เราเนี่ยก็คือบนเตียงนั่นเอง ทุกคนคือปอนอะไปอ่านเจอบทความในอินเทอร์เน็ตนะคะ เขาบอกว่าการงีบกลางวันเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยตื่นตัว แล้วก็เพิ่มพลังให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกสดชื่นได้ดีมากๆเลยนะคะ งีบประมาณ 10-20 นาทีนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยก็งีบ 30 นาทีก็ได้ แต่ว่าห้ามหลับเกินกว่า 30 นาทีนะ ไม่งั้นร่างกายเนี่ยจะอ่อนเพลียนั่นเอง แต่ก็แน่นอนนะคะ บางวันเนี่ยเราก็งีบเกินเวลา ทุกคนค่าน้ำค่าไฟมาแล้ว ก็คือเขาเพิ่งเอาใบเนี้ยมาสอดตรงช่องประตูนะคะ ให้เราเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าค่าน้ำค่าไฟค่าหอเดือนนี้ของเราเท่าไหร่ แทนแทนแทน แล้วนี่ก็คือ ค่าหอค่าน้ำค่าไฟนะคะ เฮ้ยค่าไฟเราถูกอยู่นะ ค่าไฟเรา151 บาท แล้วก็ค่าน้ำเรา 90 บาท แล้วก็มีค่าส่วนกลางนะคะ ค่าส่วนกลาง 136 บาท ก็รวมเป็น 3,528 บาท ถูกกว่าเดือนที่แล้วอีกอะเดือนที่แล้วนี่คือแบบเรารวมกันอะเดือนที่แล้วเราจ่ายไปเกือบเกือบ 3,700 เลย แต่เดือนนี้เราจ่าย 3,500 ก็ถือว่าเกินคาดนะคะทุกคน คือเดือนที่แล้วอ่ะค่าส่วนกลางอ่ะแพงมาก 200 กว่าบาทเลย แต่ว่าเดือนนี้เนี่ยค่าส่วนกลาง100 กว่าบาทนะคะ ก็โอเคนะคะ ใจชื้นขึ้นมานิดนึง ทุกคนคือตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นแล้ว ซึ่งเราก็จะต้องไปหาอะไรกินกันใช่ไหม แต่คือปอนเพิ่งรู้ว่าวันนี้ที่ฟิวเจอร์มีตลาด แล้วเราก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะไปเดินฟิวเจอร์กัน แต่เราจะไปสภาพนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่ใช่ไหม คือเรายังไม่ได้อาบน้ำตอนเช้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวปอนขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวไปฟิวเจอร์กัน แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรา warp ไปเจอกันที่ฟิวเจอร์เลยดีกว่าเนาะ ไปเลย ถึงฟิวแล้วนะคะ นี่ คือเราชอบมากเลยอะเวลาที่แบบฟิวเจอร์มีตลาดแบบเนี้ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปเดินตลาดก่อนนะ นี่ อันนี้เราได้เป็นปิ้งย่างหม่าล่ามากินนะคะ เราก็ได้กางเกงมา ประมาณนี้ <laughs> สิ่งที่เราช็อปไปในวันนี้นะคะ โอเคทุกคน งั้นปอนขอตัวกลับหอแล้วก็กลับไปอาบน้ำนอนก่อนนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กด subscribe ปอนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่แล้วนี่ก็คือของที่เราได้มานะคะ ก็จะมีกางเกงยีน1ตัวเนาะ แล้วก็มีเสื้อนะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่เครื่องสำอางนะคะ อันเล็ก แล้วก็จะมีตะกร้านะคะ ไว้ใส่ช้อนส้อม แล้วก็กระจกเนาะ